สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์วันนี้ตรงกับวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาและใคร่ครวญจากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่าอย่าชะล่าใจ เรามาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ เสเดคียา โอรสของโยสิยา ผู้ซึ่งเนบูคัดเนสาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลน ได้ทรงตั้งให้เป็นกษัตริย์ในแผ่นดินยูดาห์ ได้ครองราชย์แทนโคนิยาโอรสของเยโฮยาคิม แต่ท่านเองและข้าราชการของท่าน และประชาชนแห่งแผ่นดิน ไม่ได้ฟังพระวจนะของพระยาเวห์ ซึ่งพระองค์ตรัสผ่านทางเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะ กษัตริย์เสเดคียาทรงใช้เยฮูคัน บุตรเชเลมียา และเสฟัญญา ปุโรหิต บุตรมาอาเสยา ให้ไปหาเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะ กล่าวว่า ขออธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเราเพื่อเรา ส่วนเยเรมีนั้นยังเข้านอกออกในท่ามกลางประชาชนอยู่ เพราะท่านยังไม่ได้ถูกขังคุก กองทัพของฟาโรห์ได้ออกมาจากอียิปต์ เมื่อคนเคนเดียผู้ซึ่งกำลังล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่ได้ทราบข่าวนั้น เขาทั้งหลายก็ถอยทัพไปจากกรุงเยรูซาเล็ม พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เจ้าจงไปบอกกษัตริย์แห่งยูดาห์ผู้ใช้เจ้ามาไต่ถามเราว่า ดูสิ กองทัพของฟาโรห์ซึ่งมาช่วยเจ้ากำลังจะกลับไปยังอียิปต์ แผ่นดินของเขาและคนเคนเดียจะกลับมาต่อสู้กับกรุงนี้ พวกเขาจะยึดได้และเผาเสียด้วยไฟ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า อย่าล่อลวงตัวเองโดยกล่าวว่า คนเคนเดียจะถอยออกไปจากเราแน่ เพราะว่าเขาจะไม่ถอยออกไป ถึงแม้ว่าเจ้าทำให้กองทัพทั้งสิ้นของคนเคนเดียที่กำลังต่อสู้เจ้าพ่ายแพ้ และมีเหลือแต่คนที่บาดเจ็บอยู่ในเต็นท์ของเขาเท่านั้น พวกเขาก็จะลุกขึ้นและเผากรุงนี้เสียด้วยไฟ พระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงกษัตริย์ยูดาห์อีกองค์หนึ่งคือเสเดคียา จากเมื่อวานที่เราศึกษาก็คือกษัตริย์เยโฮยาคิมหลังจากที่พ่ายแพ้ต่อกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนแล้วหลังจากนั้นลูกของเขาหรือโอรสของเขาก็คือกษัตริย์เยโฮยาคีนก็ได้ขึ้นมาเยโฮยาคินครองราชย์ในระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นนะก็ถูก กษัตริย์บาบิโลนจับตัวไปเป็นเชลยหลังจากนั้น กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ก็ได้แต่งตั้ง เสเดคียาโอรสของโยสิยา ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองยูดาห์แทนต่อจากเยโฮยาคีน เสเดคียาเองนั้นก็เป็นกษัตริย์ที่ ทำผิดทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า และณเวลานั้นเอง นะคนเคนเดีย นะก็คือบาบิโลนก็มาล้อมกรุงเยรูซาเล็มไว้แต่ในขณะที่กำลังล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่นั้นเขาเกิดความตกใจเขาจึงส่งข้าราชการนั้น ให้ไปทูลถามเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่าจะให้ทำอย่างไร น่าคิดนะครับว่า หลายครั้งหลายคราวหลายหลายคนมักจะเข้าหาพระเจ้าในยามหน้าสิ่วหน้าขวานในยามที่เราประสบปัญหาแต่พอเวลาไม่มีปัญหานั้นพระเจ้าไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อเขาเข้าไปหาเยเรมีแล้ว เยเรมีก็บอกว่าในที่สุดนะครับปรากฏว่า ทางกษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์ก็ยกทัพมานะเมื่อยกทัพมาคนเคนเดียทราบข่าวนั้นเป็นไงครับก็ต้องรีบถอย การล้อมกรุงเยรูซาเล็มเพื่อไปปกป้องตัวเองเสียก่อน ซึ่งณเวลานั้น กษัตริย์เสเดคียาก็คิดว่าโอ้รอดแล้วนะคงนะ ฟาโรห์ได้ส่งกองทัพมาและคนเคนเดียได้ถอยออกไปแล้วไม่มาล้อมกรุงแล้วหลังจากนี้ก็อยู่เป็นสุขไปอีกนาน แต่เยเรมี นะได้เตือน เสเดคียาว่าอย่าชะล่าใจ อย่าคิดว่าเมื่อ กษัตริย์ฟาโรห์ส่งคนมาแล้วคนเคนเดียต้องถอยเพื่อจะไปรับทัพกับฟาโรห์นั้นนะพวกเขาจะอยู่รอดปลอดภัย ไม่เลยครับ นะเพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็จะกลับมาล้อมใหม่และเขาก็จะ จัดการทำลายแผ่นดินยูดาห์เสีย นี่คือบทเรียนที่เราได้จาก พระธรรมตอนนี้ ถามว่า เราได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ อาจารย์คิดว่าเราได้อย่างน้อยสองข้อคิดจากพระธรรมตอนนี้ ข้อคิดแรกก็คือว่า อะไรที่เราคิดว่าแน่นอน อะไรที่เราคิดว่าชัวร์ๆนั้น อาจจะไม่แน่นอน อาจจะไม่ชัวร์ครับ เหมือนอย่างเซเดคียาที่คิดที่คิดว่าเมื่อคนเคนเดียถอยไปแล้วนะพวกเขาก็จะไม่กลับมาอีก ซึ่งความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ความจริงอย่างที่สองหรือข้อคิดอย่างที่สองที่เราได้ก็คือ อะไรที่เราคิดว่าคงทำอะไรเราไม่ได้ นะแต่สิ่งนั้นในที่สุดกลับมีพิษสงครับ ในข้อที่เก้าเขียนดังนี้ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าอย่าล่อลวงตัวเองโดยกล่าวว่าคนเคนเดียจะถอยออกไปจากเราแน่เพราะว่าเขาจะไม่ถอยออกไป ข้อที่สิบ ถึงแม้ว่าเจ้าทำให้กองทัพทั้งสิ้นของคนเคนเดียที่กำลังต่อสู้เจ้าพ่ายแพ้และมีเหลือแต่คนที่บาดเจ็บอยู่ในเต็นท์ของเขาเท่านั้น พวกเขาก็จะลุกขึ้นและเผากรุงนี้เสียด้วยไฟ เรื่องนี้สอนบทเรียนเราชัดเจนสองเรื่องด้วยกันก็คือว่าอะไรที่เราคิดว่าแน่นอนอะไรที่เราคิดว่าชัวร์ๆอาจจะไม่แน่ครับ อะไรที่เราคิดว่าโอ้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ กองทัพคนแข็งแกร่งก็ถอยออกไปแล้วเหลือแต่พวกคนบาดเจ็บนะเขาจะทำอะไรเราได้ แต่ในที่สุดคนเหล่านี้เขาก็จะเผากรุงเยรูซาเล็มด้วยไฟครับ ดังนั้นเราได้รับบทเรียนอะไรจากพระธรรมตอนนี้ อาจารย์คิดว่าอย่างน้อยมีสองบทเรียนที่เราได้นะครับ บทเรียนที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้า เมื่อเราประสบ ปัญหาเมื่อเราอยู่ในสภาวะหน้าสิ่วหน้าขวาน เราต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้า และขออะไรครับ เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าว่า อะไรคือก้าวต่อไปอะไรคือ next step ที่จะให้เราเตรียมตัวหรืออะไรคือ next step ที่จะให้เราทำครับ แท้จริงแล้วเซเดคียาในตอนเริ่มต้นก็ทำถูกนะครับเมื่อเขาถูกคนเคนเดียล้อมเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่หรือส่งข้าราชการให้ไป ถามเยเรมีเพื่อทูลขอว่าอยากทราบว่าพระเจ้าบอกว่าให้พวกเขาทำอย่างไร นี่เป็นท่าทีที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ผิดก็คือว่าแทนที่เขาจะเมื่อเขาฟังเยเรมีตักเตือนมาแล้วแทนที่เขาจะ เสริมกองทัพป้องกันการถูกตีซ้ำจากคนเคนเดีย แต่เขากลับปล่อยปละละเลยและชะล่าใจคิดว่าคนเคนเดียคงไม่มายึดกรุงเยรูซาเล็มอีกเป็นแน่ นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นบทเรียนแรกนะครับ เราต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าว่า อะไรคือก้าวต่อไปที่เราต้องเตรียมตัว อะไรคือก้าวต่อไปที่เราต้องป้องกัน บทเรียนที่สองที่เราได้จากตอนนี้ก็คือว่า ทุกๆอย่างต้องมีแผนสำรองครับ ทุกอย่างเราจะต้องมีก๊อกสองและก็มีก๊อกสาม ผมเชื่อว่าบทเรียนจากโรคระบาดโควิด ในช่วงสามปีที่ผ่านมา สอนเราเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ก็คือเราอย่าวางใจว่าอ่ะ เรามี อาชีพที่มั่นคง เรามีธุรกิจที่มั่นคง และเราก็ชะล่าใจ นะ แต่ว่าเราจะต้องมีอะไรครับ มีแผนสอง มีแผนสาม มีก๊อกสอง มีก๊อกสาม ดังนั้นผมรู้สึกมีความยินดีนะครับ ที่หลังจากที่ได้มีโอกาสพบกับพี่น้องหลายคน แล้วก็พบว่าหลายคนเขาบอกกับผมว่าอาจารย์ นะ ตอนนี้เนี่ยนะเขาที่บ้านที่ต่างจังหวัดเขามีแปลงที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง ตอนนี้เขาได้ลงไปปลูกแปลงเกษตรแล้วครับ เขาได้ทำเกษตรผสมผสานนะ เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่ออะไรครับ เขาบอกว่าเขากันไว้ครับ เผื่อจะมีโรคระบาดโควิดแบบนี้มาอีกนะ เผื่อว่าเกิดมีช่วงข้าวยากหมากแพง เขาจะได้อยู่รอดได้ด้วยตัวเองนะครับนะพึ่งพาตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น นี่คือการที่เขามีแผนสำรองครับ หรือผมได้ยินคนนะหรือน้องๆหลายคนมาบอกผมว่าอาจารย์ ตอนนี้นะ นอกจากที่เขามีงานประจำละ เขาก็ไปหางานสำรองครับ เป็นงานที่เขาสามารถที่จะ work from home ได้ นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นี่แปลว่าตอนนี้เราทุกคนเป็นไงครับ เรามีสติปัญญาจากพระเจ้า นะ เราไม่ได้ ปักใจ เชื่อในสิ่งที่เราเห็นด้วยตาว่าสิ่งนั้นจะแน่นอน สิ่งนั้นจะมั่นคง แต่เรามีแผนสอง มีแผนสำรองเสมอ ดังนั้นพี่น้องครับ บทเรียนจากพระคำในวันนี้ จึงสอนให้เราว่าอย่าชะล่าใจ นะ เราต้องทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าสอนเราว่า พระองค์จะให้เรามีก้าวต่อไปยังไง และหลังจากนั้นเราต้องคิดวางแผนแผนสองหรือแผนสำรองไว้ครับ นะ เพื่อความปลอดภัยและเพื่อที่ว่าเราจะมีการดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่าง ชาญฉลาดครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนของกษัตริย์เสเดคียาในวันนี้ ที่ทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราจะต้องอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า เพื่อว่าจะได้มีแผนสำรองไว้ ขอพระองค์ช่วยเราที่จะดำเนินชีวิตในยุคนี้ได้อย่างชาญฉลาดด้วยเถิด จึงอธิษฐานทูลขอในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ